สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องยายต้อย สตอรี่นะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศ ช่วงพายุเข้า รอบที่สามแล้วนะคะ เราจะพาชมบริเวณโดยรอบนะคะ ช่วงพายุเข้า ฟ้ามืดมาแบบนี้เราก็เตรียมพร้อม พาน้องวัวเข้าคอกนะคะ คอกเรามีอยู่สี่ล็อก ล็อกนี้ก็สองพี่น้อง ตัวเขาโตแล้วก็แยก ล็อกนี้ก็สองแม่ลูกนะคะ เราจะแยกเป็นส่วนๆ แม่กับลูก ล็อกนี้ก็สองตัวแม่ลูกเหมือนกันนะคะ ล็อกนี้ก็สองตัวแม่ลูกเหมือนกัน ล็อกละสองตัวสองตัว ทั้งหมดก็สี่ล็อก ดูบรรยากาศโดยรอบคงอีกไม่นานฝนคงจะตก เราก็ต้องเตรียมพร้อมไว้ก่อน ช่วงนี้พายุเข้าบ่อยมาก ต้องระวังรักษาสุขภาพด้วยนะคะ เราจะพาชมบรรยากาศโดยรวมนะคะ เมฆไล่มาเรื่อยๆ ส่วนฝั่งนี้ฟ้าเริ่มมืดมาอีกแล้วนะคะ ไล่ขยับมาเรื่อยๆ คงอีกไม่นานก็คงจะฝนตก ลมก็เริ่มที่จะขยับมาแล้วนะคะ ฝั่งนี้ก็เริ่มมืดมาแล้วนะคะ ฟ้าเริ่มที่จะปิด พร้อมที่จะตก ต้นไม้ใบไม้ก็เริ่มขยับตามแรงลมมาเรื่อยๆแล้วนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับยายต้อย สตอรี่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ